สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของนโปเลียนโบนาปาร์ตกันต่อ โดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะถือได้ว่าเป็น part สุดท้ายของเรื่องราวชีวประวัติของเขาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาสรุปเรื่องราวของนโปเลียนกัน โดยในคลิปนี้เองเนี่ยตรงนี้เองอ่ะหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยนโปเลียนอ่ะมันยังมีน้ำยาอะไรได้อีก ตอนนี้เองเนี่ยก็พ่ายแพ้ไปแล้วถูกไหมแล้วก็ถูก exile ด้วยนะครับผมถูกเนรเทศเนี่ยให้มาอยู่ที่เกาะเอลบาในฐานะของจักรพรรดิแห่งเอลบา ซึ่งจากจักรพรรดิแห่งยุโรปจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสเนี่ยเหลือเพียงแค่จักรพรรดิแห่งเอลบา ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ ที่อยู่นอกชายฝั่งอิตาลี มันเป็นความอับอายมากๆของนโปเลียนนะครับ แต่ทำยังไงได้ล่ะครับผมถึงแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะอยากกลับไปขนาดไหนอ่ะมันก็ทำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ชีวิตของนโปเลียนอ่ะจะอยู่ที่เอลบาได้ยังไงยาวๆเนี่ยเพราะว่าตัวของนโปเลียนนะหากเรามองเขาอะตัวของเขาใช้ชีวิตอย่างโลดโผนตัวของเขาใช้ชีวิตอย่างผจญภัย ตัวของเขาใช้ชีวิตเยี่ยงนักรบมาโดยตลอดนะครับผมจะให้มาใช้ชีวิตเบื่อๆเป็นจักรพรรดิบนเกาะเล็กๆเนี่ยเขาคงทำไม่ได้นานหรอกนะครับซึ่งนโปเลียนเองเนี่ยในตอนที่เขาเนี่ยถูกส่งไปอยู่ที่เอลบาเขาก็ปกครองเอลบาอย่างดีเยี่ยมเลยนะได้ปรับเปลี่ยนเอลบาให้เจริญขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปกครอง หรือว่าจะเป็นเรื่องภาษีจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเอลบาเนี่ยก็รักนโปเลียนมากเหมือนกันนะครับเพราะว่านโปเลียนเองอ่ะก็ปกครองอย่างยอดเยี่ยม แต่ดูเหมือนว่าวันวานอันแสนหวานเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานนะครับผลกระทบของสงครามนโปเลียนที่ก่อให้เกิดในยุโรปเนี่ยยังคงสั่นสะเทือนอยู่ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันได้เกิดความสูญเสียขึ้นมากมายไง ตลอดสงครามที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสาม ถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ได้คาดว่ามีคนตายเนี่ยสูงถึงเกือบเกือบสามล้านคนเลย แบ่งเป็นฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยประมาณ เก้าแสน คน ฝั่งกองทัพของ coalition ทั้งหมดนะครับผมของเราสัมพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนและส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือพลเรือนนั่นเองครับด้วยเหตุผลนี้เองเนี่ยทำให้ตัวของนโปเลียนนะแม้ว่าจะปกครองเอลบาอยู่ แต่ตัวของเขาก็ยังคงต้องกลัวกับการลอบสังหารอยู่ตลอดเวลา และหลังจากที่นโปเลียนนั้นได้สละบัลลังก์แห่งฝรั่งเศสเหล่ากษัตริย์ในยุโรปก็เห็นพ้องต้องกัน ที่จะรื้อฟื้นระบบกษัตริย์ในฝรั่งเศส และนำตัวของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบแปดนั้นขึ้นมาแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ทำให้การปฏิวัติฝรั่งเศสที่ทำมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกๆอย่างทำไปโดยศูนย์เปล่า หลังจากการกลับมาของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบแปดนี้เองไม่นานนะครับผมสัญญาที่จะจ่ายตังค์ให้กับนโปเลียนเนี่ยก็ได้ถูกตัดออกทำให้นโปเลียนเนี่ยก็ขาดเงินทุนเพิ่มเติมไปนะครับและนอกจากนี้เองเนี่ยการกลับมาของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบแปดอ่ะก็ไม่เป็นที่ชื่นชอบของคนฝรั่งเศสด้วย เพราะคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาทำงานอย่างหนักต่อสู้มาอย่างดุเดือด เพื่อที่จะล้มล้างระบอบกษัตริย์สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างก็กลับมาที่เดิมถูกไหมอย่างที่บอกไปครับว่า Revolution เนี่ยลองนึกถึงคำว่า revolver ครับปืนลูกโม่เนี่ยมันคือการหมุนสามร้อยหกสิบองศานั่นเองสุดท้ายมันก็หมุนกลับมาที่เดิมอยู่ดี แล้วการมาของกษัตริย์เนี่ยเหล่าขุนนางก็เรืองอำนาจมากขึ้นทำให้อำนาจเนี่ยถูกดึงออกจากประชาชนมากมาย หลายๆคนฟัง set up ตรงนี้มาแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะพอรู้แหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปถูกไหมนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีข่าวลือกันว่านโปเลียนเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ที่เอลบา มันก็ยังคงเป็นอันตรายอยู่ และบางทีเหล่าสัมพันธมิตรเนี่ยอาจจะส่งเขาไปในที่ที่ไกลกว่าเดิมด้วยเวลาที่บีบคั้นนะครับผมแล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่นโปเลียนเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยก็ดูเป็นใจสำหรับเขา และการอยู่ที่เอลบาเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตของจักรพรรดิเลยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินทางออกจากเอลบาและกลับไปยังฝรั่งเศส ซึ่งการที่เขาเนี่ยจะหลบออกไปเนี่ยจริงๆก็จะมีเรืออังกฤษเนี่ยคอยตรวจตราอยู่นะครับแต่ในวันที่เขาออกเดินทางเองเนี่ยก็สามารถออกมาเดินทางได้อย่างราบรื่นเลยนะครับผมแล้วก็เขาก็ไม่ได้หลบซ่อนความตั้งใจที่จะกลับไปฝรั่งเศสด้วยเพราะเขาก็บอกเจ้าหน้าที่ในเอลบาว่าเขาเนี่ยจะออกจากเอลบาในอีกไม่นานแล้วเขาจะกลับไปยังฝรั่งเศสและเขาเองเนี่ยนะครับผมก็ได้รวบรวมกำลังพลมาประมาณ หนึ่งพัน คนและเดินทางออกจากเกาะเอลบาไปสู่ฝรั่งเศสในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ท่านผู้ชมฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่รู้สึกนะว่านี่เป็นการแหกคุกที่ยิ่งใหญ่อะไรถูกไหมเพราะก็ดูราบรื่นนี่ทุกอย่างมาดูราบรื่นดีไปหมดเลยแต่ความยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะมาต่อจากนี้ต่างหากเลยครับเมื่อนโปเลียนเดินทางถึงฝรั่งเศสเนี่ยคนฝรั่งเศสก็ตกใจเป็นอย่างมากเหมือนกันมีคนทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบถูกไหมล่ะครับเพราะว่าก็มีคนที่สูญเสียจากสงครามของนโปเลียนไปมากมายแต่ณตอนนี้เองเนี่ยฝรั่งเศสโดยรวมมารู้สึกแย่รู้สึกด้านลบมากๆกับกษัตริย์หลุยที่สิบแปดนะครับซึ่งกษัตริย์หลุยที่สิบแปดเนี่ยก็ได้ข่าวการมาถึงของนโปเลียนเหมือนกันโดยนโปเลียนเนี่ยก็มีแผนอยู่แล้วนะครับผมว่าเขาจะมาถึงฝรั่งเศสก่อนที่แผนการต่อต้านเขาใดๆเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นแต่ดูเหมือนว่าพระเจ้าหลุยที่สิบแปดเองเนี่ยก็จะไม่ได้สนใจนะครับผมและพร้อมที่จะกำจัดนโปเลียนในทันทีนโปเลียนมีทหารเป็นพันใช่ไหมเขามีทหารเป็นหมื่นนะครับงั้นเดี๋ยวส่งทหารไปจัดการนโปเลียนมันจะยากอะไรเลยครับผมทำให้พระเจ้าหลุยที่สิบแปดเนี่ยก็ส่งทหารไปจัดการกับนโปเลียนทันทีเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าเมื่อทหารเนี่ยได้เจอกับนโปเลียนนะครับผมนโปเลียนก็จะลงจากม้าแล้วก็เดินไปหาเหล่าทหารซึ่งแน่นอนล่ะเหล่าทหารเหล่านั้นก็เคยเป็นขุนพลของเขามาก่อนเมื่อถูกสั่งให้จับตัวนโปเลียนเนี่ยนโปเลียนก็บอกเลยว่าเอาเลยยิงเลยนโปเลียนนะครับผมเดินลงไปแบบไม่ถืออาวุธยิงสิยิงจักรพรรดิของพวกเจ้าซะแต่สุดท้ายมีใครกล้ายิงไหมล่ะครับทุกคนรู้ว่านโปเลียนยิ่งใหญ่ขนาดไหนและรู้ว่าฝรั่งเศสตอนนี้มันเป็นยังไงการปกครองของนโปเลียนที่นำความยิ่งใหญ่มาสู่ฝรั่งเศสกับการปกครองของพระเจ้าหลุยที่สิบแปดที่เอาแต่ปาร์ตี้ไปวันๆใครจะเลือกอะไรล่ะครับสุดท้ายเหล่าทหารเนี่ยนะครับผมไม่อาจยิงนโปเลียนได้และทิ้งอาวุธและเข้าร่วมกับนโปเลียนแทนและเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการเดินทาง ตั้งแต่ตอนใต้ขึ้นไปยังกรุงปารีสของนโปเลียนทำให้กองทัพของนโปเลียนเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยทหารเมื่อเจอนโปเลียนอ่ะตะโกนกันออกมาใหญ่เลยโอ้ท่านจักรพรรดิจงเจริญท่านจักรพรรดิจงเจริญคือทุกคนแบบศรัทธาในนโปเลียนเป็นอย่างมากทำให้สุดท้ายเนี่ยเมื่อนโปเลียนเดินทางมาถึงกรุงปารีสนะครับเขาได้กลับมาอย่างฮีโร่นั่นเองนะครับผมและตัวของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบแปดเนี่ยก็เดินทางออกไปยังเบลเยียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอรู้ดีว่ายังไงเนี่ยนโปเลียนก็ต้องมาถึงปารีสอย่างแน่นอนและเหตุการณ์ตรงนี้เองเนี่ยก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้การแหกคุกในครั้งนี้มันถึงเป็นการแหกคุกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับทำไมล่ะท่านผู้ชมลองคิดดูดิเราแหกคุกออกมากษัตริย์ส่งกองทหารมาจับเราแต่กองทหารศรัทธาในตัวเราเกินไปอ่ะไม่กล้าจับเราไม่กล้ายิงเราและเข้าร่วมฝั่งเราทั้งหมดโอ้โหมันจะเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนของมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถมีความรู้สึกนี้ได้เลยถูกไหมคือแม่งยิ่งใหญ่มากๆอ่ะมันแปลว่าตัวของนโปเลียนอ่ะมันต้องเป็นแบบที่รักที่ศรัทธาสุดๆจนแบบทหารแม่งแบบร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลโอ้โหตะโกนจงเจริญท่านจักรพรรดิท่านจักรพรรดิจงเจริญยิ่งยืนนานแบบคือแบบนั้นเลยคือ feeling แม่งแบบโอ้โห overwhelm มากๆนะครับซึ่งทีนี้เองเนี่ยพอนโปเลียนได้กลับมายังกรุงปารีสอ่ะเขาก็ได้กลับมาเป็นจักรพรรดิอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะเรียกกันว่า hundred day period นะครับผมก็คือการกลับมาเป็นจักรพรรดิหนึ่งร้อยวันของนโปเลียนทำไมหนึ่งร้อยวันเลยครับเพราะเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่พิสูจน์เลยว่าคนคนนี้แม่งเจ๋งจริงเพราะว่าทันทีที่นโปเลียนกลับมานะครับณตอนนั้นเองเนี่ยกลุ่มสัมพันธมิตรอ่ะเมื่อเอานโปเลียนออกไปได้แล้วเนี่ยนะครับพวกเขาก็เริ่มกลับมาตีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เปิดสงครามเนี่ยแต่เริ่มมีความขัดแย้งกันแล้วแต่พอนโปเลียนกลับมาปุ้งทันทีเนี่ยนะครับกลุ่มสัมพันธมิตรเองเนี่ยโอเคเราเลิกทะเลาะกันก่อนจัดการนโปเลียนก่อนดีกว่าเท่ากับว่าทุกประเทศเนี่ยรวมตัวกันอีกครั้งนะครับผมและในคราวนี้เนี่ยพวกเขาประกาศสงครามในทันทีแต่นี่เป็นการประกาศสงครามที่แปลกที่สุดเลยก็ว่าได้โดยปกติแล้วเราจะเห็นโอเคปรัสเซียประกาศสงครามกับฝรั่งเศสอะไรก็ว่ากันไปแต่ในคราวนี้ไม่เหล่าสัมพันธมิตรเนี่ยนะครับผมได้รวมตัวกันและประกาศสงครามใส่นโปเลียนนะครับไม่ได้ประกาศสงครามใส่ฝรั่งเศสแต่ประกาศสงครามใส่นโปเลียนแค่คนเดียวเรามหาอำนาจในโลกประกาศสงครามใส่คนคนเดียวและสงคราม coalition ครั้งที่เจ็ดก็ได้เริ่มต้นขึ้นกองทัพของออสเตรียกองทัพสเปนกองทัพอังกฤษและกองทัพของปรัสเซียนั้นได้เข้ามารุมล้อมฝรั่งเศสในทันทีซึ่งแน่นอนนะครับผมกองทัพใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมากันทุกทางอะยังไงนโปเลียนก็เอาไม่อยู่นะครับนโปเลียนเองเนี่ยนะครับผมเห็นเลยว่าภัยอันตรายที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือกองทัพอังกฤษและปรัสเซียที่อยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเขาสามารถจัดการสองกองทัพนี้ได้ก่อนแล้วก็อาจจะสามารถหาทางในการเจรจาและจบสงครามลงได้แต่แค่จำนวนในตอนนี้เนี่ยนโปเลียนก็ไปสู้เขาไม่ได้แล้วนะครับทหารที่นโปเลียนมีอยู่เนี่ยมีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คนในขณะที่กองทัพด้านบนที่เป็นกองทัพปรัสเซียและกองทัพอังกฤษมีทหารรวมกันเนี่ยประมาณ สองแสนสองหมื่น คนมากกว่านโปเลียนเนี่ยเท่านึงเลยแต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือนโปเลียนนะครับผมนี่คือหนึ่งในจอมทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา นโปเลียนนะครับผมได้เตรียมใช้แผนการที่เขาเคยใช้มาในอดีตนั่นก็คือการแยกกองทัพสองกองทัพนี้ออกจากกันและค่อยแยกจัดการนั่นเองนะครับแยกอังกฤษออกจากปรัสเซียเนี่ยให้เหลือกองทัพหนึ่งประมาณแสนคนแล้วก็จัดการมันทีละกองทัพไปเลยนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมถามว่ามันจะทำได้จริงไหมเอาจริงๆนโปเลียนเนี่ยก็ทำมาแล้วหลายครั้งในอดีตถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมนโปเลียนเนี่ยยังไงก็เป็นนโปเลียนวันยันค่ำอยู่ดีและการกรีธาทัพในครั้งนี้ของนโปเลียนจะนำไปสู่หนึ่งในสมรภูมิที่ดังที่สุดของเขานั่นก็คือสมรภูมิแห่งวอเตอร์ลูนโปเลียนนั้นได้ออกเดินทางไปพร้อมกับทัพในทันทีซึ่งกองทัพของฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งประกอบไปด้วยกองทัพปรัสเซียที่นำโดยตัวของบลูเคอร์และกองทัพอังกฤษที่นำโดยดยุคแห่งเวลลิงตันหรือว่าอาร์เธอร์เวลเลสลีย์นั่นเองกองทัพฝรั่งเศสนั้นได้แบ่งออกเป็นสองกองนะครับผมโดยกองหนึ่งเนี่ยเข้าปะทะกับอังกฤษและกองทัพหนึ่งเนี่ยเข้าปะทะกับปรัสเซียซึ่งก็คือ Battle of Ligny ที่สุดท้ายเนี่ยปรัสเซียก็พ่ายแพ้และจากนั้นเองเนี่ยฝรั่งเศสก็ได้เตรียมการที่จะโอบล้อมอังกฤษและจัดการกองทัพอังกฤษแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ได้เกิดความผิดพลาดในกองทัพขึ้นเพราะหลังจากที่ไม่ได้คุมทัพนานเนี่ยนะครับแน่นอนแหละทางนายพลของนโปเลียนเองอ่ะก็ยังมีความเคลือบแคลงใจและยังมีความลังเลใจอยู่ไม่ได้ออกรบมานานด้วยถูกไหมทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมด้วยความลังเลใจและความไม่มั่นใจของเหล่านายพลของนโปเลียนเนี่ยทำให้สุดท้ายทั้งสองกองทัพไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือปรัสเซียก็หนีออกไปได้กันทั้งคู่เลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยสงครามอาจจะไม่ได้จบลงแบบนี้แล้วแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือปรัสเซียเนี่ยนะครับผมมาแปลกนะครับแทนที่จะหนีไปทางตะวันออกนะหนีถอยกลับไปเลยปรัสเซียไม่ได้ทำแบบนั้นครับปรัสเซียเนี่ยกลับหนีขึ้นไปทางเหนือนะครับผมเพื่อเตรียมที่จะไปรวมทัพกับอังกฤษนโปเลียนรู้ดังนั้นเนี่ยก็ยอมให้สองกองทัพนี้มารวมกันไม่ได้นะครับผมก็ได้ส่งกองทัพขนาดย่อยเนี่ยไปคอยดักตัวของปรัสเซียเอาไว้ไม่ให้ปรัสเซียเนี่ยเคลื่อนที่ได้ในขณะเดียวกันนี้เองนโปเลียนเนี่ยจะบุกไปจัดการอังกฤษด้วยตัวของเขาเองซึ่งกองทัพอังกฤษที่นำโดยตัวของดยุคแห่งเวลลิงตันเนี่ยก็ตั้งรับอยู่ที่วอเตอร์ลูนะครับแต่นโปเลียนเนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรตัวของเขาได้เคลื่อนทัพมาและพร้อมจะบดขยี้กองทัพอังกฤษในทันทีซึ่งในขณะเดียวกันนี้เองตัวของกองทัพอังกฤษเนี่ยก็ได้รับการติดต่อมาจากตัวของบลูเคอร์ว่ากองทัพปรัสเซียนั้นจะเดินทางมาช่วยกองทัพอังกฤษแต่อังกฤษนั้นต้องทนให้ได้ต้องต้านฝรั่งเศสให้อยู่นั่นแปลว่านโปเลียนนั้นกำลังแข่งกับเวลาถ้านโปเลียนนั้นสามารถชนะกองทัพอังกฤษได้ก่อนที่กองทัพปรัสเซียจะมาถึงนั่นเท่ากับชัยชนะของนโปเลียนแต่ถ้ากองทัพปรัสเซียมาถึงก่อนแล้วก็บางทีทุกอย่างมันจะไม่ได้เป็นแบบที่นโปเลียนคิดการต่อสู้สมรภูมิแห่งวอเตอร์ลูได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า กองทัพของฝรั่งเศสนั้นได้ถาโถมกันเข้ามาและบุกเข้าใส่กองทัพของอังกฤษที่ตั้งรับกันอย่างเหนียวแน่นและยึดฟาร์มสามแห่งเอาไว้กองทัพฝรั่งเศสพยายามจะยึดฟาร์มฮูโกมอตให้ได้แต่ดูเหมือนว่ากองทัพอังกฤษนั้นก็จะต่อสู้อย่างห้าวหาญซึ่งต่อจากนั้นเองนายพลเน หนึ่งในนายพลคู่ใจของนโปเลียนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ได้สั่งให้กองทัพทหารม้านั้นบุกชาร์จเข้าไปใส่กองทัพอังกฤษ แต่ดูเหมือนว่ากองทัพอังกฤษก็จะตอบโต้ได้อย่างยอดเยี่ยม จากการที่พวกเขานั้นได้ใช้ Square Formation นะครับผมในการที่จะต่อต้านทหารม้า และดูเหมือนว่าสุดท้ายเนี่ยฝรั่งเศสดูเหมือนจะผิดพลาดในช่วงแรก แต่เหตุการณ์ยังไม่จบแค่นั้น เพราะอย่าลืมว่าใครเป็นคนนำทัพฝรั่งเศสในครั้งนี้ มันคือนโปเลียนนำทัพมาด้วยตัวเอง ฝรั่งเศสนั้นหาทางที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ หลังจากที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบในตอนแรก สุดท้ายแล้วนะครับผมฝรั่งเศสเนี่ยก็สามารถยึดฟาร์มหน้ากองทัพอังกฤษได้นะครับ และการยึดฟาร์มได้นี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้กองทัพฝรั่งเศสเนี่ยสามารถตั้งหลักในการโจมตีได้ และกองทัพอังกฤษอะอย่างที่บอกกันเขาใช้ Square Formation ถูกไหมตั้งทหารเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมเมื่อเทียบกับปืนใหญ่ที่ยิงใส่สี่เหลี่ยมเหล่านั้น และสี่เหลี่ยมเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นสี่เหลี่ยมที่ใหญ่ด้วยถูกไหมมันไม่ได้เป็นทหารรวมกันแค่คนสองคนนะมันอยู่กันเป็นกองอะถูกปะทำให้การยิงเนี่ยแทบจะไม่พลาดเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยเหล่ากองปืนใหญ่ของฝรั่งเศสได้ถล่ม Square Formation จนย่อยยับ และต่อจากนั้นนโปเลียนเนี่ยก็ได้ส่งเหล่า Imperial Guard นะครับผมเหล่าทหารมือดีเหล่าทหาร elite แห่งฝรั่งเศสเนี่ยบุกเข้าไปเพื่อจัดการปิด job กับอังกฤษนั่นเองนะครับผมดูเหมือนว่าณตอนนี้เองเนี่ยอังกฤษกำลังจะพ่ายแพ้แล้ว ซึ่งตัวของเวลลิงตันเองเนี่ยก็รู้แล้วนะครับผมว่าณตอนนี้กองทัพของเขาเนี่ยใกล้จะถึงจุดแตกหักเต็มทีแต่ดูเหมือนว่าปาฏิหาริย์จะได้เกิดขึ้นกับเหล่าสัมพันธมิตรนะครับเพราะว่ากองทัพปรัสเซียนั้นได้เข้ามาช่วยพวกเขาได้ทันเวลาพอดี โดยได้โจมตีมาทางขวาของกองทัพฝรั่งเศสนะครับผมซึ่งแน่นอนเลยครับนั่นทำให้กองทัพฝรั่งเศสเนี่ยต้องแบ่งกำลังไปสู้กับปรัสเซีย และสุดท้ายเนี่ยนะครับผมเมื่อกองทัพจำนวนมหาศาลของปรัสเซียมาถึงนะครับก็ทำให้ทหารฝรั่งเศสเนี่ยแตกตื่นและสูญเสียกำลังใจทำให้สุดท้ายเนี่ยกองทัพฝรั่งเศสก็แตกพ่ายและล่นถอยหนีออกมา เรียกได้ว่าหนีกันป่าราบแบบไม่เป็นกระบวนทัพเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมจากนโปเลียนที่เกือบจะชนะในศึกครั้งนี้แล้ว เขาก็ได้พ่ายแพ้ลงอีกครั้งนะครับในสมรภูมิแห่งวอเตอร์ลูซึ่งดูเหมือนว่าความพ่ายแพ้ในครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้สงครามครั้งนี้เห็นผลในทันทีเลยนะครับว่านโปเลียนจะพ่ายแพ้ในสงครามนี้ และดูเหมือนว่าสุดท้ายนโปเลียนเนี่ยก็จะต้องยอมจำนนจริง ๆ ตัวของเขานะครับผมได้ถูกสละราชบัลลังก์อีกครั้งหนึ่งและในคราวนี้เนี่ยเขาได้ถูกลงโทษหนักกว่าเดิมนะครับแทนที่เขาเนี่ยจะถูกส่งกลับไปให้เป็นจักรพรรดิแห่งเอลบา ไม่ได้ละเอลบามันใกล้เกินไปนะครับเขาได้ถูกส่งไปยังเกาะเซนต์เฮลีนาที่เป็นเกาะเล็กๆ อยู่ในทะเลแอตแลนติกที่อยู่ตรงแอฟริกานะครับผมเป็นเกาะที่แบบห่างไกลจากทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับและนโปเลียนก็ถูกส่งไปอยู่ที่นั่น ซึ่งแน่นอนในคราวนี้เองเนี่ยอังกฤษก็มั่นใจแล้วล่ะว่าต้องคุ้มกันเป็นอย่างดีไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวหนีออกมาได้อีกนะครับก็ได้ส่งทหารเนี่ยไปดูคนคนเดียวนะ สองพัน คนนะครับแล้วก็มีเรือเนี่ยคอยแล่นอยู่รอบเกาะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกได้ว่านี่คือคุกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขังชายคนเดียวเลยนะเป็นคุกที่แบบโอ้โหอลังการสุดๆไปเลยถูกไหมและนโปเลียนเนี่ยก็ได้อยู่ที่เกาะเซนต์เฮลีนาและเขาจะได้เจอกับการต่อสู้สุดท้ายในชีวิตของเขา ที่นั่นนะครับผม และเดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยเราจะมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เซนต์เฮลีนาและรวมไปถึงสรุปเรื่องราวสิ่งที่นโปเลียนได้ฝากเอาไว้กับโลกใบนี้ให้กับทุกคนฟังกัน ยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงหมดลงแล้วนะครับกับการแหกคุกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และรวมไปถึงสมรภูมิแห่งวอเตอร์ลูสมรภูมิชื่อดังแห่งสงครามนโปเลียนด้วยนั่นเองครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Battle of Humankind หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Battle of Humankind นะครับ